สวัสดีค่ะ
สวัสดีมากๆครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับกล้องก่อนเลยค่ะ
มากๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงยานิสาบุญญตุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องแซนดี้อายุ 13 ปีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมผู้ปกครองครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพลงใหม่ที่ปล่อยออกมาน้องแซนดี้
ก็เพราะค่ะเพราะมากค่ะ
ให้คนดูเป็นคนตัดสินไหมคะเรื่องเพราะไม่เพราะเนี่ย
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างเพลง
ก็ มีคนบอกว่า ก็ดีค่ะ <laughs> มีคนบอกว่าเอมี่สวยแล้วก็ร้องเพอแล้วก็เหมือนแบบว่า
เออ
<laughs> พระเอกยังมีหล่อค่ะ
อืมตายแล้ว
คือเขาลืมหนูไปเลยอะเขา
คุณพระ
เออนักร้องก็สวยอย่างนี้เออ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไปอ่านในคอมเมนต์มาใช่ไหมคะใน
ครับ
YouTube
ใช่ค่ะ
ใช่อ่าขอถามย้อนกลับไปตอนช่วงประกวดเนาะอยู่ทีมพี่ว่านช่วงประกวดเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ช่วงประกวด The Voice Kids ใช่ไหมคะ ก็ ตอนที่ได้ร่วมงานกับพี่ว่านครั้งแรกก็คือจะเป็นรอบ ถ้าร้องด้วยกันก็รอบ final ใช่ไหม
อืมอืม
พี่ว่านก็ น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ดูแบบ professional ค่ะ
ว้าวตายแล้ว
เออแต่พี่เขาก็ professional
อ๋อดูแบบเออเออเดี๋ยวผมต้องค่อยๆเดี๋ยวพี่ค่อยๆฝึกอืม
พี่ว่านสอนอะไรเราเยอะๆไหมคะ
อุ้ย
เยอะไหมตอนนั้น
ก็ เยอะนะคะ
ดุไหม
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุ
ทำไมทุกคนต้องคิดว่าผมเป็นคนดุด้วยเนี่ย โอ้ตายแล้ว
แต่ <laughs> พี่เขาไม่ดุค่ะ แต่ว่า จะเป็นตลกมากกว่าค่ะ
อ่า
ตลกมาก
ทำได้หลายอย่าง
อืม
อืมแล้วพอจบจากหลังประกวดมาก็มาทำเพลงเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยใช่ไหมคะพี่
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพอแบบความรู้สึกมันต่างกันไหมตอนประกวดอยู่กับจบออกมาแล้ว
ต่างกันค่ะ เพราะว่าตอนที่ประกวด The Voice Kids มันต้องมีเพลงของคนอื่นใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เราเลือกมาร้อง แล้วก็เลือกมาฝึก
อืม
แต่ว่าพอเป็นศิลปินแล้วเรามีเพลงของตัวเอง แล้วก็ต้องร้องเพลงของตัวเองให้ดีที่สุดใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นเพลงของเรา แล้วก็มันไม่มี demo มาก่อนค่ะ ก็เลย ประมาณนี้ค่ะ
กดดันไหมคะเพราะว่าเห็นว่าเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายด้วย
อืม
เอาคุณประธานคะว่าไงคะ
คุณประธาน แล้วคุณรองประธานว่าไงครับ
คุณ <laughs> อืม ไม่ค่ะ เพราะว่าด้วยคนรอบๆข้างในสตูพี่ว่าหรือว่าแบบคนที่พี่ว่ารู้จักอะไรแบบเนี้ยค่ะที่หนู เจอกันอะไรแบบเนี้ยค่ะก็พี่เขาก็ติดตลกเหมือนกันนะคะก็เลย
อืม อ๋อ
ไม่ค่อยแบบว่าซีเรียสเท่าไหร่ค่ะ
แล้วพี่ว่านกดดันไหมเพราะว่าน้องเพิ่งอายุ13เองอะต้องมาถ่ายทอดเพลงที่เกี่ยวกับความรักอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ <laughs> มันไม่เรียกว่ากดดันหรอกครับแต่ว่าก็คือว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผม กับทีมงานที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย ต้องทำงานกับ คนอายุ13ขวบ
อืม
ฉะนั้นมันก็ต้องปรับวิธีการคิดวิธีการพูดหรือสื่อสารกันนิดหน่อยในช่วงแรกครับแต่ก็ไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องยากอะไรนะครับเพราะว่า โชคดีที่ทำงานใน The Voice กันมาประมาณ3รอบ3เพลง มันก็เลยได้พอเห็นทรงแล้วว่าเฮ้ยน้องประมาณนี้น้องมีความตั้งใจประมาณนี้เอาเพลงกลับไปซ้อมแล้วกลับมาเนี่ยได้ผลแน่นอนประมาณนี้อะไรเงี้ยครับไม่ยากไม่ยาก
ถือว่าเป็นเด็กอายุ13ที่แบบมีของมากเลยพร้อมจะโชว์
ใช่ 13 ขวบนี่ผมเล่นขี้มูกอยู่เลยมั้งใช่ นี่เล่นเนี่ยดีดลูกแก้วอยู่เลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วทำงานร่วมกับน้องเป็นยังไงน้องแบบพูดง่ายไหมคะคุยกันเข้าใจรู้
ผมสนุกมากนะทำงานกับแซนดี้ผมสนุกมากน้องเป็นคนพูดง่ายไหมน้องเป็นคนพูดง่ายครับน้องจะเวลาหันขวาจะตั้งใจฟังจะเชื่อฟังเวลาหันซ้ายจะมีความดื้อเล็กน้อยในแบบของเขาแต่ไม่ได้ดื้อแบบไม่ดีอ่ะเขาก็จะคือ13ขวบเนี่ยเขามีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วเขาอยากจะเป็นแบบที่เขาอยากเป็นแต่ว่าเขาก็ฟังในสิ่งที่ผมพูดนะอันนั้นผมว่าโอเคใช่
อืมโอเค
หันขวาตลอดเลยถ้างั้นจะได้ไม่ดื้อ
โอเคสุดท้ายให้น้องแซนดี้ฝากเพลงหน่อยค่ะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น อะไรจ้ะ
ค่ะ
ดี
ก็ฝากติดตามผลงาน MV สวัสดีความรักด้วยนะคะ นี้เป็นซิงเกิลแรกของหนูเลยค่ะ ตอนนี้ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รับชมได้ทาง YouTube ช่อง Soloist Channel ค่ะ แล้วก็รับฟังได้ทางJOOX Spotify iTunes Apple Music แล้วก็ Tidal ค่ะ อย่าลืมไปฟังกันนะคะทุกคน <laughs>